เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอย่างเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือ อื้อหือ
เออ
อื้อหือ
เออ แจ๋ว สวยงาม
โอ้โหลายสวยว่ะ
ครับ
เอาขึ้นให้ได้นะเพราะคลิปมันยาวอยู่
จัดไปขยักโอ้ยมีปัญหาเลยเต็มปากอย่างนี้
เฮ้ยกูกดยังเนี่ย
ถุย keeper กูอยู่ไหน พลาดครับ
ไปไม่ได้อีเหี้ย เดี๋ยว
อาปากหน่อยน้อง
เอ้ยใจเย็นใจเย็น เอ้ยเข้าคีบเข้าร่อง ไอ้เบล มึงรู้ซะก่อนเอ้ยไม่ใช่มึงรู้หรือเปล่านี่คือใคร ตาลเต้าต้งไอ้โต้งตะวัน ไซส์สวย โอ้โหแม่ง
เราปล่อยนะครับตัวนี้
ปล่อยเถอะ เดี๋ยวขอภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยว